ตั้งแต่ไมค์หมดหนี้จนถึงทุกวันนี้เก่งมากลูกโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนา
ในสิ่งที่แก้มเป็นนะคะ เออแต่ทุกคน ในยุคแรกอะ จะบอกว่าไงอะแก้มแมสมาจาก TikTok เพราะ การเต้นเลยนะคะทุกคน คือเต้นตั้งแต่ TikTok ยังอันนี้เลยอะยังไม่ดังเลยอะ ได้ไปอยู่ในโฆษณาตาม YouTube เพราะเล่น TikTok อะ ตั้งแต่แบบโหนานมากแก้มเล่น TikTok มานานมาก ตั้งแต่คนยังบูลลี่ว่า TikTok แบบสกอยเล่นอะ เราก็พักเยอะๆเสียงจะได้ไม่ แสดงว่าตอนนี้มันแห้งอะสิ เออเราบอกให้คนอื่นพักผ่อนเยอะๆแต่ตัวเราก็ไม่นอน สาธุ เรียนต่อโทไหมเราอยากเรียนค่ะ เดี๋ยวรอทำเรื่อง <coughs> เดี๋ยวรอทำเรื่องเรียนปีนี้ให้มันจบเรียบร้อย แล้วก็อยากจะเรียนต่อเลย แล้วก็เดี๋ยวดูมันนี่ด้วยว่ายังไง พวกเราตัดผมหน้ามาดีไหมอะ อยากตัดอะ มันยาวแล้ว อยากก็ตัดเลย หนูก็อยากตัดพี่ lookkaew แต่ถ้ามันพอเวลามันตัดแล้วมันก็อยากไว้ยาวอีกอะพอมันยาวก็อยากตัด เอาใจไม่ถูก แล้วเราก็เล่นตัวซะด้วยสิ ไม่ค่อยมาไลฟ์อะ ไลฟ์อยู่นะทุกวันเนี้ยไลฟ์สาระเลยล่ะ งาน meeting เราโออุ้ยเขาเชิญแก้มไปนะคะ แต่ว่าวันนั้นแก้มติดธุระก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยไม่ได้เจอเลยอูพี่ lookkaew ไปเป็นไงบ้างคะสนุกไหม พี่ lookkaew ได้ฝากของขวัญมาให้แก้มปะ งานดีลีโอร้องเพราะฝากโอปอไว้ให้ อ๋อ ขอบคุณนะคะ พี่ lookkaew ขอบคุณมากเลย อุ้ย ทุกคนยังไม่มีใครไปนอนเลย ตอนนี้เขายังให้หนูเป็นลูกสาวแห่งชาติอยู่เหรอคะ ตาปืนแล้วเออง่วงอ่ะ ยังไม่ได้ไปหรอก เออทุกคนตาปืออะ ยังไม่หรอกยังไม่ไปยัง สวัสดีค่ะทุกคน มีเพลงใหม่ออกอีกไหมมีค่ะติดตามด้วยนะคะทุกคนมีแน่ มาแน่มาแน่แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นปีนี้หรือเป็นปีหน้า
จบวันนี้ซะเธอ
มีอะไรอีกไหมที่ยังต้องเจ็บ
มีอะไรอีกไหม
ที่ฉันต้องรู้
นอกจากฉันมันเป็นคน
ขอให้ปัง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  ขอบคุณค่ะ ให้ดังเปรี้ยงปร้างสาธุสาธุ สวัสดีฮะสวัสดีค่ะทุกคน I love you ฮะ ดาวดวงนั้นเธอ ร้องไงนะ โอ้ยง่วงอ่ะ ง่วงแล้วก็ไม่ยอมไปนอนเนี่ยตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวจะไปละดึกเกินละแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปพักด้วย ไม่อยากยิ้มเลยอะยิ้มแล้วแก้มมันออกอะ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้า จึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที เพลงสัญญาอันตรายอุ้ยแก้มก็ชอบเพลงนี้มาก ชอบมากสัญญาณอันตรายบอกว่า เขากำลังเป็นคนสิถึกทิม ลงยิ้มใส่เสียงอุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ทุกแชทที่ดังขึ้นมาแต่พอเป็นเขา มันเจ็บบ่สวง ห้องไห้บ่เศร้า ก็ย้อนว่ามันหักเจ้า บ่รู้ตอนใจ ถ้าไปต่อกันบ่ไหว ก็บอกกัน แน่เด้อ เห็นไหม ทุกคนแค่เป็นภูมิแพ้นะ เนี่ยจะเริ่มคัดจมูกแล้ว ตื่นเช้ามาทีไรอะจมูกจะตันอะขี้เสลดเต็มตลอดเลย ฝากหกฉากครับจานด้วยนะคะทุกคน ไป support แก้มเยอะๆนะคะ ไปเม้นชื่นชม การพัฒนาของแก้มได้นะคะ ในแอปแดงรายการหกฉากครับจาน ตายแล้วสินะ จะได้นอนแล้วสินะ ว้า ยังไม่อยากนอนเลย จะได้นอนแล้วสินะ โอ้ ไม่น่าเลย ทำไมถึง 40,000 ใจเร็วจัง ทำไมถึง 40,000 ใจเร็วจัง ว้า ว้าย ถึงแล้ว จะไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคน ไม่ไหวแล้ว ง่วงมาก บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 เจอกัน See you next time นะคะ บ๊ายบายค่ะ